สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม เลขลับเฉพาะวงในนะครับผม งวดวันที่ 16 กันยา 2566 ผิดนะครับผม ขอโทษขออภัยนะครับผม ก็มาดูงวดวันที่ 1 ตุลาเลขลับเฉพาะวงในนะครับผม จับคู่ให้ 3 ตัวมี 195 514 901 นะครับผม 2 ตัว 595 โทษที 96 83 57 นะครับผม งวดนี้น่าจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นนะครับผม รับเฉพาะวงในนะครับผม ทางช่องก็เพียงมานำเสนอนะครับผมให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้พิจารณานะครับผม มาแบบลับๆนะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปทำการบ้านนะ ฝันดีก็จัดฝันไม่ดีก็ผ่านนะครับผม ก็ไม่มีใครอาจรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวไหน ครับผมคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจหาตัวเลขมานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องหรือ FC ทั้งหลายชาว YouTube ได้พิจารณานะครับผม สุดท้ายนี้ทางช่องก็มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนคิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม ก็สวัสดีครับ